บอกว่าวันปีใหม่ เอาวันนี้ พี่โม่รู้ป่าวว่าวันนี้วันปีใหม่แล้วอ่ะ ทำไมหน้าตาดูอิดโรยขนาดนั้น เอาล่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พี่แป้งเนี่ยนัดเพื่อนๆกันมาค่ะ หลายคนมากๆเลย เพื่อที่จะไปฉลองวันปีใหม่ วันแรกของปีเนี่ยก็ต้องทำกิจกรรมกันหน่อยใช่ไหม วันนี้ออกไปนอกสถานที่ไปสวนสนุกกันดีกว่าไม่ได้ไปนานแล้วปะงั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันเลยดีกว่านะคะ แล้วไปสวนสนุกต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
ข้าวก่อน
เออ ใช่ไปกินข้าวกัน
อ้าวแล้วไม่เอาที่คาโอ้
ด้วยความที่แป้งเนี่ยทำอาหารไม่เก่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรามีของดีอยู่ในตู้เย็น ก็วันนี้เราจะกินเป็นตัวเชฟแคร์นะ ซึ่งเชฟแคร์นี้เนี่ยเขาก็จะให้เชฟดังๆหลายคนเลยมาสร้างสรรค์เมนูให้พวกเราได้ทานกัน แถมยังใช้วัตถุดิบที่ดี มีประโยชน์นะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย ที่สำคัญอร่อยมากๆ แป้ง confirm เลยจ้า
เฮ้ยเจ๊ไฝนี่
ใช่
เจ๊ไฝด้วยเหรอ
อันนี้เป็นเมนูที่แป้งชอบมากเลยนะ ฟูซิลลี่ผัดขี้เมาไก่ เมนูนี้เนี่ยจะใช้เป็นเส้นฟูซิลลี่แบบที่ขดๆเกลียวๆแบบเนี้ยแล้วก็จะเอาไปผัดกับไก่ย่างเบญจา ชิ้นโตๆเลย พร้อมกับสูตรลับของเจ๊ไฝนะคะ นั่นก็คือพริกแกงของเขานี่ อยากกินอ่ะ
เขาใช้ไก่เบญจาด้วยเหรอ
ใช่ใช้ไก่เบญจาชิ้นใหญ่โตมาก
รู้จักป่ะ
แล้วอ่ะไม่อ่ะแต่ดูชื่อแล้วมันน่ากินนะ
มันเป็นไก่ที่เลี้ยงแบบพรีเมียม ไม่มีพวกแบบยาปฏิชีวนะอะไร
ใครชอบกินอาหารอินเดีย
เอา
โอ้โห คุณต้องแย่งกันแล้วล่ะ เพราะว่า ตอนนี้เราโอ๊ยอะไรอะ
เอาอินเดียไงอินเดีย
เมนูนี้ก็เด็ดเหมือนกันค่ะ จะเป็นไก่ทิกก้ามาซาล่าและข้าวหุงขมิ้น เห็นด้านในไหมตรงนี้มาจัดเต็มเครื่องเทศเลยนะ จะมีกลิ่นหอม เมนูนี้เนี่ยก็จะใช้ไก่เบญจาที่ย่างมาแบบพิถีพิถันยังมีการหั่นชิ้นพอดีคำเนาะคลุกเคล้าด้วยซอสมาซาล่าสูตรของเชฟ แล้วก็ยังหอมเครื่องเทศอีกด้วย
กินอันเนี้ย
เนี่ยกล่องเดียวอิ่มแน่นอนค่ะสำหรับมื้อเช้าของเรา อบเข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วอุ๊ยอาหารอินเดียหอมมากกลิ่นเครื่องเทศคือแบบว่าเย้ายวนสุดๆเลยค่ะทุกคนดูดิ ว้าว จะบอกว่ามันเหมาะมากๆเลยนะกับการที่แบบคนทำอาหารไม่เป็นอย่างแป้งเนี่ย ก็จะได้กินข้าวที่อร่อยได้โภชนาการมีประโยชน์ด้วยนะคะ สามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven นะสำหรับแบบแช่เย็นเก็บได้ทั้งหมด 7 วัน แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะเก็บนาน